เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับหลังนี้พื้นที่กว้างเลยบรรยากาศโปร่งโล่งสบายครับ ลมโชยร่มรื่นมากๆเลยนะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศท้องทุ่งเกษตรอย่างนี้ครับแต่ก็มีบ้านคนครับมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ป่าครับอยู่อาศัยได้จริงไฟฟ้าประปามีครับตามรูปนี้เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นรับปีใหม่ด้วยนะครับกับราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเลขสวยเลยทีเดียวครับบ้านก็สวยบ้านสร้างใหม่นะครับสวยๆนะครับหลังนี้ ใกล้ตลาดใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายครับถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวันเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับมาดูภายในกันบ้างครับ ของใหม่ครับสวยสะอาดน่าอยู่เลยทีเดียวครับ สวยสะอาดตาครับใช้วัสดุอย่างดีตัวบ้านมีสองห้องนอนครับสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องทานอาหารด้วยนะครับมีโรงจอดรถ ใกล้กับร้านสะดวกซื้อแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองใกล้ตัวอำเภอแปดกิโลใกล้โลตัสสามชุกแปดกิโล ใกล้โรงพยาบาลสามชุกสิบสองกิโลครับตลาดร้อยปีครับแหล่งท่องเที่ยวเมืองสามชุกเก้ากิโล เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงหนึ่งร้อยสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ จากบึงฉวากสามสิบสามกิโล สวยๆคุ้มๆครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสามารถติดต่อกันโดยตรงได้เลย ครับเปิดราคามา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แปลงนี้อยู่สามชุกนะครับตำบลวังลึกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ